สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้เรามี รอกตัวใหม่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นรอก limited นะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยดูนอกกล่อง นะครับ ข้างในกล่องก็ประมาณนี้นะครับ ตอนได้มา ก็นี้จะเป็นใบการประกอบนะครับ นี่เป็นภายในของ รอกนะครับ อยู่ด้านในเอาละ กล่องไว้ก่อนนะครับ ไม่มีอะไรเลย มีแค่นี้ นะครับ ไม่ได้อยู่ในถุงแบบนี้ สำหรับตัวนี้นะ โอเค เราไปดู insert กันก่อนนะครับ
Так дать пацанам посчитать потери, суммы нули погибать на сцене. Снова один, прокалять без тени, стали валим, поцелуй на шее. Эй, эй, капитан план, трап назад, черный каскад, вижу твой взгляд.
เอาละครับ ก็ ตัวนี้นะครับ นี่ จะเป็น9+1นะครับ รอบ9+1หมุนลื่นๆเลยครับ ลื่นๆ นี่ลื่นหัวแตกเลยครับผม นี่นะครับ free spool เดี๋ยวเรามาดู ฝั่งนี้บ้างนะครับ ก็ฝั่งนี้จะเป็น เขาเรียกว่าตัวปรับนะครับ เป็นปรับหน่วงแม่เหล็ก นี่นะครับ บิดลงอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะเปิด นี่นะครับ ตัวนี้เป็นหน่วงแม่เหล็ก5เม็ดนะครับ ก็ปรับหน่วงได้10นะครับผม ปรับได้แค่10เดี๋ยวเรามาดูสปูลด้านในนะครับ จะแกะให้ดู นี่นะครับผม ก็เป็น spool แคบนะครับ ไม่ใช่ spool กว้าง ก็ไอตัวนี้จะเป็น spool หน้าแคบ อันนี้ใส่สายPE 30 ปอนด์นะครับสำหรับตกชะโดปลาช่อนนะครับ งานนี้ก็ ถือว่าหนาไปนะครับ ให้ใช้ PE 2 ก็พอนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกปืนเดิมนะครับผมก็ไม่ได้แต่งอะไรนะครับ เดิมๆ เดี๋ยวเรามาดูแขนกันนะครับ ก็แขนตัวนี้มันให้มาทรงแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเรียบร้อยครับ พร้อมตกพร้อมใช้ได้เลยเนี่ย นี่นะครับ นี่ก็จะมีรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ ใช้ไปสักพักใหญ่แล้วแหละ เดี๋ยวเราก็ ประกอบกลับนะครับ นี่ วิธีการใส่นะครับก็ทำแบบนี้เลยนะครับ ประกบลงไปให้อยู่ประมาณนี้ แล้วก็ดันตัวนี้ขึ้นปึ๊บ เป็นที่เรียบร้อยครับ วัสดุตัวนี้ ถือว่าหนักหนักหนักพอสมควร ปกติรอกตัวอื่นนะครับก็จะเบา เอาละครับก็ ไม่มีอะไรละ แต่จริงอยากแกะให้ดูด้านในนะครับ แต่ว่า ไม่มีอุปกรณ์ที่จะแกะนะครับก็เดี๋ยว ไงก็รอชมติดตามเรื่อยๆนะครับ ครับ นี่นะครับหมุน ก็เดี๋ยวมีคลิปตอนตีให้ดูนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ แล้วครับก็เป็นยังไงกันบ้าง สำหรับการตีนะครับก็ลื่นๆนะครับเอาละครับก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เลยนะครับบ๊ายบาย